สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พี่จะมาลองเล่น demo เกมที่ชื่อว่า Mayhemers นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ยังไม่วางจำหน่ายนะในวันที่เราอัดคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันที่วางจำหน่ายแล้วเนี่ยมันจะขายราคากี่บาทเนาะ มาวันนี้พี่จะมาเล่นกับพี่บิ๊กเลยนะ เป็น demo เกมตรงนี้กด Create มันสามารถเล่นเป็นออนไลน์กับเพื่อนใช่ปะอันเนี้ยบิ๊ก Public
ใช่ครับเราสามารถสร้างห้องขึ้นมาได้
โอเคเป็น friend only โอเค มันเป็นเกมแนวไหน PVP พี่เห็นนะมี PVP PVE ด้วยนะ อ๋อโอเค มันเป็นนั่นเหรอบิ๊กบิ๊กดูคร่าวๆมาคือยังไงนะตัวเกม
คร่าวๆก็คือเราจะแบ่งเป็นสองฝั่งเป็นคนที่ทำ คอยป่วนเมืองกับอีกคนหนึ่งเป็นคอยรักษาเมือง
โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในแล้วกันเป็นไง
กำลังเข้าไป
โอเคบิ๊กเข้ามาแล้ว เอาเป็นโหมด PVP มานะ มา เรากด Ready
คน ready
Start เอ้ยเอางี้ก่อนบิ๊กถ้าเพลงติดลิขสิทธิ์ไงพี่ก็ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวพี่เล่นตรงนี้เลยแล้วกัน
ได้ครับ
ยังไงก็ใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันมาหน่อยว่าอยากให้พี่อ่ะเล่นเกมนี้ต่อไหม ถ้าตอนที่เขาวางจำหน่ายแล้วเนี่ยแล้วเพื่อนๆอยากให้พี่เล่นกันเยอะเดี๋ยวพี่จะซื้อมาเล่นนะอันนี้เป็น demo ใครอยากเล่นก็สามารถไปกดรายละเอียดคลิปได้ไปลองโหลดมาเล่นดู ยังไงเนี่ยอย่างพี่เป็นไอตัวเนี้ยขาวๆตัวหนึ่ง กดซ้ายโจมตีกดซ้ายโจมตีเป้าหมายคืออะไร
ใช่ เฮ้ยเอาต่อยคนผิดมันต่อยกลับเลย
อ๋อ Chaos Point นี่ไง เราต้องทำลายเพื่อเพิ่ม Chaos Point บิ๊ก บิ๊กเป็นฝ่ายอะไรอ่ะ
ของบิ๊กต้องไม่ให้พี่บุ๊กทำ Chaos Point ครบ
อ๋อ บิ๊กเป็นตัวไหน ไอแว่นเนี่ยเหรอ
เป็นตำรวจ
เฮ้ย บิ๊กไม่ใช่ไอแว่นเนี่ยเหรอ ไอแว่นเสื้อแดงไม่ใช่ พี่
ไม่ใช่ครับ
ตบมันกระจุยแล้ว เฮ้ย
ต้องหาพี่บุ๊กให้เจอก่อน
อ๋อ เราเปลี่ยนอาวุธเป็นไม้เบสบอลได้ด้วย ตบตำรวจตบตำรวจ
ไอ้อันนี้อะไรอะ robot arm
เฮ้ย มี shotgun stun gun เอ้ย stun gun ยิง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 เฮ้ยตำรวจไม่ได้ยิงใส่ตำรวจไม่ได้ติด กดวิ่งดิ มีอะไรบ้างอ่ะ กดอันนี้วิ่งกด G เพื่อปากด Q switch item ตีตำรวจ บ้อง เอ้ยตำรวจมันต่อย
พี่หาพี่บุ๊กไม่เจอเลย
มันเอาขึ้นมา มันเอาขึ้น อารมณ์เหมือนนั่นเลยว่ะ อารมณ์แบบพวก GTA เงี้ยเหรอ
ใช่ เฮ้ยเห็นแล้วคนถืออาวุธใช่เปล่า
เฮ้ยมาดิ
ตัวขาวๆล้นๆเนี่ย
มาดิ
มาดิ โอ้ยโอ้ยปืนช็อตเอ้ยเฮ้ยอย่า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 โอ้ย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 
<laughs> โดน โดน
โอ้ยเจ็บเจ็บเอ้ยเอ้ยเออเออเออโอ้โหอ๋อตายแล้วเกิดใหม่รอเกิดใหม่
เอ อตีตี <laughs> มันถืออาวุธได้แค่2ชิ้นบิ๊ก ทุบ
ใช่บิ๊กถือสองชิ้นแล้วต้องกดสลับเอา
ทุบ ทุบ เอา ทุบ ทุบมา ทุบไปหมด ทุบไปหมด ทำยังไงให้ Chaos Point ถึง 4,000 อ่ะ มีเร็วๆไหมอ่ะ มีแบบ
น่าจะต้องทุบไปเรื่อยๆปะ
ทุบไปเรื่อยหรอ 4,000 นะ เวลาแค่ 15 นาทีเอง เนี่ย ผ่านมาแล้วทั้งหมด 2 นาที ทุบได้ไม่ถึง 1,000 เพราะว่านั่งตีกันเอง เฮ้ย เฮ้ย มีในเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ กด G ดิ ลองกด G นี่ เฮ้ย มัน pick up ฮะ กด ใช้ไงวะ
พี่บุ๊กอยู่ไหนอะ
มันใช้ไง กด G เพื่อ drop item กด G เพื่อโฮ อ๋อ มันปางี้ได้ มันปางี้ได้แล้วเฮ้ยมันเอาอ่ะ มันเอาอ่ะ ต่อย หมัด สาวหมัด
มันเข้าไปในบ้านได้ปะ
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้
เฮ้ยพี่มีคาถาไฟ
โอ้โห
โอ้ยระเบิดอ๋อนี่ไงได้ละ ตัวเร่งว่ะคาถาไฟคาถาไฟเผาไอ้ถังน้ำมัน เผามันคาถาไฟ คาถาไฟมันจะมีเรื่องความคงทนเองมีความคงทนอยู่ เผาไปเผาไป เอามานั่งเผาต้นไม้ เผาเผาเผาเฮ้ยคาถาไฟหมด ต่อไปคาถาไฟหมดแล้ว อ๋อเอ้ยสามารถขโมยได้
หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้
เอ้ยขโมยได้ขโมยได้
อ่าติดช็อตช็อตช็อตโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนสาวโดนสาว เดี๋ยวเดี๋ยวโดนสาวโดนสาวเนี่ยคาถาไฟเราไปใช้ดู
เอ้ยโดนดึง
เฮ้ย
ดึงดึงหลังดึงหลัง
จุงมาสเตอร์จุงมาสเตอร์
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยแขนยางยืดแขนยางยืดโอ้ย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 อยาอยาอยา
เออหลอด
อ๋อเฮือ
ตำรวจโดนเลย
โอ้ยตำรวจมีคนเดียวเอง มีคนอื่นมันก็ไม่ทำงานเลยอะ
ตำรวจที่นี่มันไม่ทำงานแล้วว่ะ โดนโดละ
ไอ้แขนยางยืด
ไม่ได้แขนยังยืด เฮ้ยมันดึงเข้ามาเฉยๆเหรอ
จุดเดี๋ยวนี้เจ้าพวกโจร
เฮ้ยยิงผิด
โอ้โหนี่ไม่ใช่นี่สถานีตำรวจ
ยิงผิดยิงผิดยิงผิด แล้วก็สาวหมัดเฮ้ยมันสาวหมัดไม่ได้เว้ย
หยุดเดี๋ยวนี้เจ้าโจร
เฮ้ย เป็นวุฒิ เอ้ย
โดน reporting
ตำรวจติดระเบิด ตำรวจติดระเบิดนะ
ตำรวจตีระเบิดแล้ว โอ้ยโอ้ยดึงโดนคน
มา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยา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 โอ้เฮือโอ้โหตายอีกแล้ว
ตีคนต่อ
เออคน
เด้ง ตี ตีทุกอย่างตี หาอะไรทำนี่มันสนุกกว่านี้ดิ เฮ้ยโต๊ะมัน reset ป่ะวะเฮ้ยเดี๋ยวเจอของใหญ่วะ ตีเลย เจอของใหญ่ละ ตูม ตูม
คอนโทรลอะไรวะ
ไม่ได้ตึกระเบิดไม่ได้ เฮ้ยใครอะเฮ้ย
อ๋อต้องกด
เฮ้ย
G ค้าง
มันมีโจรมันมีโจร โจรหลายตัวว่ะที่นี่โจรเยอะว่ะ เฮ้ย
ฮุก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 บัสเตอร์
เฮ้ยเอามาใช้ดิเอามาใช้ ลองใช้ดิ
ฮุก
ลองมาใช้ดิอันนั้นอะ
grenade grenade launcher
ลองไปใช้
เอ้า
ดู
กระสุนหมด
ใช่ไงกระสุนบดมึงโดนหลอกแล้วมึงโดนหลอกแล้ว มา
เอ้ยเอ้ยอย่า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 กระทาไฟโอ้ย มากระทาไฟเหรอกระทาไฟกระทาไฟบ้าง
เอ้ย
โอ้ถูกจับไฟอ่ะเฮือ
ไม่ตีไม่โดนมึงโง่ยังตีไม่โดน ตี มีกระจอกจังอะตีไม่โดนเลย
เฮ้ยตีไม่โดนเลยวะ
เผา
ไอ้ปราบผู้ร้ายอันนี้อะไรอะ
นี่
jump pad
หอนทอ อันนี้มันทำอะไรได้ตอนนี้ ฟาด ฟาด ฟาดไอ้คนหน้าบึ้ง ฟาดโอ้โหคนปิว ทุบไป ทุบไป
เฮ้ยอันนี้อะไรอะ
ทุบร้านนี้ไม่ได้เหรอ ทุบคนได้ เอ้ยทุบคน
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ทุบทุบทุบ
เอ้ยทุกคนละที เอ้ย
ทุบเอ้ยทุบไม่โดน
เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนโดนโดนเอ้ย เอ้ยอ้าวเอือ
<laughs>
โอ้อาวุธเดียวกันแล้วก็ยังแพ
ทุบค้นหน้าสถานีตำรวจ ทุบตำรวจหน้าสถานี
มันง้างทีนึงกว่าจะทุบลงโคตรนาน
ทุบ ตำรวจแล้ว เออมีเทคนิคไม่ต้องทุบต้องง้างแล้วเล็งอีก ต้องทุบแล้วหันไปเล็ง ต้องทุบก่อนต้องสั่งทุบทุบก่อน ทุบก่อน
เอ้ยเอ้ย อา
<laughs>
โอ้โห ไอ้ทุบทุบพนักงานบิ๊กดิทุบทุบดิทุบดิ
เฮ้ยเดี๋ยว เออใช้ไงเนี่ยใช้ไง
ใช่ไงก็ไม่รู้อ่ะ
ใช้ไงเนี่ย กดมันกด C เพื่อเพจ โอ้ยอ๋อมันกด C เพื่อเพจบิ๊ก เฮ้ยโอเค
ใช้ไงใช้ไงอ๋อสีเพื่อเพลท
กด C เพื่อเพจ ลองดิลองดิ
แล้วจะระเบิดมันยังไงอ่ะ
ก็วางแล้วก็ปิ๊บปิ๊บปิ๊บเลยลองดู ลองดูลองดูลองดูไหนไหนไหน ไปลองติดตัวพี่ลองติดทิวดิเอา C4 มาติดตัวพี่ดิ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋
เออแพ้เลยอ๋อ
อพี่จะทำให้เสร็จแล้ววิ่งหนีนี่ไงเสร็จ โอเคจบไปแล้วรอบนี้เฮ้ยอีกรอบหนึ่งแม้สลับเฮ้ยเอานี่เปล่าเราเป็น
ได้
PVE ปะล่ะ PVE เป็นไง PVE เราดูในทีมเดียวกันไหม เป็น Mayhemers ทั้งคู่เลยปะ
ลองดูดิ
รอบิ๊ก อ๋อนี่ไงเราอยู่ทีมเดียวกันเลยเราต้องแข่ง
มาละ
ช่วยกันปะช่วยกันทำลาย
อ๋อ2/2แต่ว่าไม่มีตำรวจ
เออใช่ใช่มันต้องเล่นหลายคนอะเกมเนี้ยพี่ว่าจะสนุกถ้าเล่นสองคนไม่สนุกเท่าไหร่ เออถ้าใครอยากเล่นสามารถไปดูที่รายละเอียดเกมได้นะอันนี้เป็นเกมที่ไม่ได้สปอนอะไรเรามา ถ้ายังไงใครอยากเล่นไปลองเล่นกันนะนี่บิ๊กปะ ก็ไม่ใช่ข้างหน้าบิ๊กมีชื่ออ๋อตัวบิ๊กจะมีชื่อขึ้นเฮ้ยเดี๋ยว
ใช่ ปู
มันขึ้นรถได้เอ้ยขึ้นรถตำรวจได้ดูดิ
เอ้ยคือรถได้ด้วยเหรอ
เอ้ยมันต่อยรถบิ๊กอ่ะหรือไอ้ตำรวจมันต่อย
บิ๊กต่อยตำรวจมันต่อยด้วย
รถระเบิดตายปะ
ต่อยต่อยตำรวจต่อยต่อย ต่อยกันมั่ว
ต่อยกันว่าเอ้ยบิ๊กจะต่อยพี่ดิเราช่วยกัน เรา speedrun ให้จบไหม speedrun ให้จบเกมเร็ว
ได้ ไม่ให้นั่งแล้วเออเนี่ยลบนะ
นี่อะไรอ่ะอ๋อนี่ jump pad มี
เออ
jump pad ด้วย พี่เจอด้วย
ใช่จำผัดกดซีวาง
สลับอาวุธ
ถึง
up bomb เฮ้ยอย่ายิงใส่พี่อย่ายิงใส่พี่ เฮ้ยโอ้ย damage โดนพี่
เพื่อ ไฟซ้ำมาเดี๋ยว
กดอะไรอ่ะคลิกซ้ายจุดแล้วก็ G ดรอป วางระเบิด หยิบระเบิดมา เฮ้ยมันต่อยพี่รัวๆเลย กระจุย
อ๋ออันนี้ของหมดแล้วของหมดแล้วก็ปาทิ้งได้นะ
หยิบวุฒ ใช่พี่ปาทิ้งไปแล้วไม่ใช้ เฮ้ยทำไมของมันเยอะจังอ่ะรอบเนี้ยมีอะไรไม่รู้เต็มหมดเลยอ่ะ มีเปลี่ยนเสื้อด้วย
ของมันก็เยอะเหมือนรอบแรกวะ
แต่รอบแรกเราใช้ของซ้ำๆอ่ะปะที่ระเบิดให้เสร็จพี่ว่าระเบิดตำรวจเดียวเอง กดอะไรระเบิดมันนะกด
ได้
G อะ
กดตี
ไอ้ปาระเบิด C4 ใส่ตำรวจ
อ๋อกดแมปได้เห็นคนอื่น กดแมปแล้วก็เดินเอาได้วะ
โอ้ยพี่ปิวพี่ตาย ตายยิงระเบิดใส่ตัวเอง รอเกิดบิ๊ก จัดการดิตัวว่ามันนั่นด้วยนะเราสามารถขโมยเพชรได้นะไปขโมยเพชรไหมได้ตังค์เยอะ ได้แต้มเยอะมั้งขโมยเพชร
ได้ไปขโมย
พี่ได้รู้ระเบิดแล้ว
ผมไม่มีเปลี่ยนเสื้อด้วยพก
แต่ละพี่เปลี่ยนเสื้อไปแล้ว
เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อย
ใช้ยังไงนะระเบิดนี้ กด คลิกซ้าย อ๋อเดี๋ยวอ๋อ มันต้องกด คลิกขวา แล้วก็ G
ตูหมอซีโฟวางงี้วางแล้วก็ค่อยค่อยรอระเบิด
แล้วมันปายังไงระเบิดอะ น้อยหนามันถอดออกแล้วปาได้
กด G ปา
มันปากด G เหรอ
ต้องกดคลิกหนึ่งทีเพื่อจุดแล้วก็กด G เพื่อปา
โอเค พี่จะหยิบระเบิดมาตีระเบิด หยิบระเบิดมาหยิบระเบิด
C4
พี่กระบอม
C4 ติดหลังนี่ <laughs> มันจุดแล้วมันเอาติดหลังได้ด้วยแล้ว
เอออย่างโกงอ่ะ ปาระเบิดนี่ไงระเบิดมันกด G ครั้งแล้วปาได้
เราเข้าไปข้างในปะ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะกล่อง ตรงนี้ทำอะไรได้
กล่อง เป็น jump pad ปะ
กล่องเนี่ยเป็นกล่องสี่เหลี่ยมอะ
กด C ดิ
ไม่เป็นไรเลยหายไปแล้ว เฮ้ยเราขโมยนี่ได้ขโมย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 เพชรขโมยเพชร ตรงขโมยเพชร
ขโมยเพชรเหรอขโมยเพชรเอ้ย
เฮ้ยอย่า <laughs> เฮ้ยบิ๊กรวบรวมตำรวจทีเดียวแล้วจัดการดิมีปะ รวมทีเดียว เออจัดการตำรวจ
อืม <laughs> ระเบิดร้านทิ้งเลย
กระบองกระบองมหาปลัย
เอ้ยสติลขโมยเพชร เอ้ยขโมยเพชรขโมยให้หมดเลยเอ้ย เอ้ยต่อยกับเจ้าของร้านนะ เอ้ยเออเรียบร้อย
ไปจัดการตำรวจดิ
ต่อยต้นไม้
จากโดเพชรได้หมด อ้อต่อยถังระเบิด
เอ้ยหนีแล้วกระโดดหนี
เฮ้ย โดเพชรโดเพชรตบตำรวจ ตบตำรวจ
ผมว่าเราสามารถกดเล็งได้นี่ไงยิงช็อต
บ้อง บ้อง บ้องหมายบ้องพิฆาต บ้องเอ้ยพี่ตุย พี่ช่วยพี่ช้าไปไม่ทันแล้วพี่ตุย
เอ้ยสารต่อเองหยิบไม้ขึ้นมา
เฮ้ยเหลือเวลาแค่10 นาทีแล้ว ซื้อหนึ่งจากการหมด
เยอะเกิน
มันมีอะไรที่มันโหดๆบ้างปะระเบิดระเบิดมา เฮ้ยมี RPG ด้วยเฮ้ย
ไอ้ RPG เมื่อกี้เหมือนบิ๊กเคยใช้อยู่
เฮ้ยเอามันสูตรมันหมดไปแล้วอ่ะโอ้ RPG หมดไปแล้วเซ็งเลย เหลือ grenade launcher มา เฮ้ยข้างบนนี้มันมีอะไรปะที่ขึ้นบนตึกเลยนะ ตึกมีอะไรบ้างมีอะไรที่ทำลายได้ปะ ตึกมีระเบิด กระจกไม่แตก
เอ้ยต่อยมาต่อยต่อยไม่ต่อยแล้วไปดีกว่า
เอาระเบิดหมดละ มา ทำการต้องอะไรนะอันนี้เฮ้ยมันมีตำรวจขึ้นมา
เผา
กด ignite แล้วกด G วาง
เรียบร้อย
ระเบิดเรียบร้อยแล้วไปเราต้องเคลียร์ให้หมดตรงนี้ เฮ้ยพี่ระเบิดสถานีตำรวจว่ะ มาดิ นี่กด
มีกำลังไปหาพวกอยู่
ปา โอ้มันไม่โดนอ่ะ
เฮ้ย อ๋อสตันอันนี้ดึงแล้วสตันเออ
ไหม ไน ระเบิดกิ้งไปไกลเลยใช้ยากมากเลยเนี่ย
ผลักใส่หัว
ฮอต
ต่อยตูดต่อยเข้าไปต่อยก็เออ
แล้วต่อย
โอ้ยโดนสองลุม
มีขวดนี่ด้วยอะไรอ่ะ นี่คือขวดอะไรอ๋อไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่ไม่ใช่ขวด ไอ้เครื่องสตันอ่ะ ไอ้ถุงมือสตันถุงมือบาลาสตัน
ใช่ถุงมือดึงสตัน
ไม่เอา เฮ้ยแค่8 นาทีเองไกลละไกลละ
หมาจัดการอันนี้แหละดีสุด
พวกกระบองดีสุดแล้วกระบองใช้งานง่าย
ใช่กระบองไม่พัง
เฮ้ยชาวบ้านเดินตามมาต่อย ฟาดด้วยกระบอง
เปลี่ยนเสื้อดีกว่าเปลี่ยนละ
เฮ้ยจะจบเกมแล้วนิดเดียวจะจบเกมแล้วจัดให้จบดิ
ตัดไม้ตัดต้นไม้ก็ได้
พี่ตีตำรวจเหรอ
ตัดคนดีกว่า เออเรียบร้อย เอาอันนี้หมดแล้วเหรอ
อันนี้หมดแล้วส่วนใหญ่พี่ใช้เกลี้ยงแล้วเฮ้ยปาพี่ใส่ปาใส่พี่
<laughs> ปาปืนปักหัว มีขึ้นข้างบนนะ มันมีอะไรปะ
จบแล้วเนี่ยนิดเดียวนี่เนี่ยจบแล้ว มาปิดท้ายด้วยคอนนี้ เราตีกันเองนะ เฮ้ยไม่ใช่บิ๊กนี่หว่าอันนี้ไม่ใช่บิ๊กเน็ตใครวะ
ตีกับแว่น ตีกับลุงแว่น
เออเรียบร้อยจบ
เรียบร้อยลุงแว่น
เฮ้ยโอเคปะจบแล้วนี่นู่นเสร็จปะเออเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ออกได้แล้วเออโอเคเกมเนี้ยพี่คิดว่าถ้าเล่นกันหลายคนน่าจะมันแล้วก็พี่ว่าให้ดีนะแยก2ทีมสนุกกว่าครับ
ใช่
ใช่ไหมแยก2 ทีม
ใช่ครับ
คิดว่าต้องหาคนเยอะมาเล่นมัน co-op ได้8เลยปะตัวเกมเห็นมันบอก เหมือนจะได้
ใช่8 คนฝั่งละสี่
8 คน มาโอเคงั้นวันนี้ก็พอแค่นี้นะสำหรับเกม Mayhemers นะครับใครอยากเล่นสามารถไปกดที่รายละเอียดคลิปหรือไม่ก็ตรงคอมเมนต์นะที่น่าจะทิ้งไว้สักที่หนึ่ง แล้วก็มันเป็น demo เกมนะคือเป็นตัวอย่างเกมยังไม่เต็มนะครับรอตัวเกมจะขายเต็มเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากให้พี่เล่นอีกรอบเนี่ยเป็นคลิปตัวเกมเต็มเนาะก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมไปรับชมคลิปเก่าๆของช่องเราได้นะตอนนี้พี่ก็ลงไว้หลายเกมมากเลยอย่างตอนนี้ก็ น่าจะลงล่าสุดเป็นเกม Roblox ไปมั้ง โอเคยังไงก็อย่างนึงลืมฝากติดตามช่อง2ด้วยนะครับช่อง Book SmoothyteaGaming ช่องนั้นพี่ก็ลงเกม Satisfactory ไปนานๆทีจะลงทีนะเกมช่องนั้นเพิ่งกลับมาลงในรอบ1เดือนนะครับยังไงก็ติดตามกันได้โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ